โอ้มีแบบน้ำพร้อม นี่ครับแบบน้ำกับแบบ แป้ง นี่ครับ ถือว่าได้หลายเติบครับ เออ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่อง Cat Mew Photo Club มื้อนี้กะบรรยากาศสวนอีกแล้วครับผม สิพาไปแง่ไข่มดแดงครับ เดี๋ยวติดตามกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไปครับพาไปเบิ่ง แง่ไข่มดแดง ในป่ามะม่วง โอ้ได้อยู่ได้ครับ นี่ครับ แต่ว่ารอบนี้ใส่สูตรเป็นแป้งนะครับ แป้งสิงคโปร์ รอบก่อนหน้านี้ใส่ใส่น้ำครับกัดหลายโพดครับเปลี่ยนมาใส่แป้ง เออเออเออ กัดผู้ไทย หมองแง่กับอยู่สวนมะม่วงเท่านี้แหละครับ นี่ครับ โอ้ลนลน ลน ลน สิลนแหน่จักหน่อยเพราะว่าใส่ ใส่คู่
ก็จะเป็นดำ
ใส่ถัง
จะเป็นหางดำ หางมันจะขึ้นได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเทครับ สูตรแป้งสิงคโปร์โอ้ได้หลายตัวนี้ ได้หลายได้หลายครับ
เออมาใส่นี่ใส่กระถางนะพอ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 
ขนาดใส่ถังด้วยนี่
มันใหญ่มันจะเอาได้ไหมขึ้นมา
โรยแป้งครับโรยแป้ง
เพื่อไม่ให้มันกัดไข่
นี่ครับ โอ้หลายเติบอยู่ดิ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ มันจะกัดเขาถึงจะกัดเรา
สูตรแป้งครับ ลองใส่สูตรน้ำแล้วกัดขนาด เปลี่ยนมาใส่เป็นสูตรแป้ง เดี๋ยวให้เบิ้งครับว่าเขาแง่กันที่ใสนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งไกลๆครับ
ขาทิ้ง เราไม่ได้ขาทิ้ง ดูสิดูเจ้าปางให้ดูเลยนะ นะ ไม่ตัดออกก่อน หาหางได้ก่อน
นี่ครับภาพเบิ้งครับ เอาได้อยู่ได้ว่างหันกันเลย เดี๋ยวให้เบิ้งผลงานครับแง่ไปสองห้าง นี่ครับ ถือว่าได้หลายเติบครับ เออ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  นี่ห้างที่สามครับ ใต้ต้นมะม่วงเขานี่แหละครับ กระคุเข้าว่าได้ เฮ้ย อ๋อควมแล้ว
ว่าแบบนี้ ถูกไม่เข้าไม่ได้เลยลูกหมดชา ถึงมันละ
โอ้คุณคุณคุณห้างอยู่ทั้งยอด
อีกอีก
ห้างอยู่ยอดคุณนะครับ
ไข่ด้วย
มันจะกินร่วงเลย
บ่ค่อยเข่าปานไหน เพราะว่าเป็นกระคุดำ แง่ไข่มดแดงด้วยกระแป๋ง กระป๋องกระแป๋ง
มันจะออกมาได้ไหมเนี่ยจะออกมาได้ไหมเนี่ย มันจะออกมาได้ไหมเนี่ย
เออ ตอนลงก็ลง <laughs> ลงบ่ได้ ความ
ออกมาได้ไหมเนี่ย
โอ้แต่ปานนั้นยังได้หลายเสยวะ ปาด
เออ เอาเฮียก่อนเอาเฮียก่อนเฮียก่อน
กองละห้าสิบนี่ได้กองหนึ่งครับ
อยากของเลยไปเลย
เทเทเทก่อนเออเออเออ เทก่อน เทเทก่อนเทก่อน เออ
ไม่เป็นเลย ดีนะที่ไปที่เช้า
ได้ละประมาณ ห้าขีด ห้าขีดหกขีด
ครึ่งหนึ่ง
นี่ครับ ประมาณครึ่งโล เอาครับห้างที่สี่ครับรุ่นกันครับ เออเออเออ มามันลงมายังไงวะกลับแล้ว เคาะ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  โอ้ต้องใจเย็นๆเฮียร้ายขนาดครับ เฮียร้ายก็ได้ เพราะว่าเขาใส่กระคุหน่อย เนี่ย โอ้ยคันพี่น้องเห็นนี่สิว่าไว้คือเห็ดถิ่มเห็ดนั่นแท้สิวะ นี่ครับ มันได้ซำนี้ครับ ตากล้องออกไปก่อน ขาอยู่นั่นละ ไหนวะ เอาครับเอาเบิ่งดู ได้ทำบ่ โอ้ย ได้ยุบหนึ่ง บ่คุ้มค่าเลยครับ มันบ่ลงกับป่านนั้น ได้แน่อยู่เด้ ยี่สิบบาท โอ้หั่งได้น้อย หั่งได้น้อยกับไข่
ทำไมเนี่ย
<laughs> ถึงบ่ลงคุกับปานนั้น
อืม จะมาทำไม
ไปครับ เอาครับ เอา เฮ้ยมีมีอยู่ มีอยู่นิดหน่อย เคาะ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  เออเออเออ เออ เออ โอ้มันบุกข้างล่าง นี่ครับ ผมเอิ้นว่าแง่แบบหลับตาแง่ครับ หลับตาแง่ เออเออเออ ก็เอาพ่อได้กินนะครับ นี่กะทิกลับแล้วครับ นี่ครับ กะเป็นยังไงครับพี่น้องหลังจากพาเบิงการแง่ไข่มดแดงเนาะก็ขอจบนะครับ คลิปแง่ไข่มดแดงไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ผู้ใดมักคลิปนี้หรือว่าคลิปใดของทีมงานพรมแดงเฮานะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อสวัสดีครับ